ยังยังยังไม่จากดิรู้จักไปไหน
โห ไอ้นายเลือกรายการว่ะเฮ้ย ได้เหรอ ได้เหรอครับรายการ ไป ไปเลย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  โอ้ย โหโห ลื่นจัดครับท่าน โอ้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  โอ้เย่ถึงแล้วจะลงมาจนถึงพื้นนะครับค่อนข้างไกลเลย ตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัยนะฮะก็จะมีพี่นายนำแล้วก็น้องเกมแล้วก็ลี่แล้วก็ ทีแล้วก็มีพี่คนที่ขับสามารถสู่ข้างหน้านี้นะโอเคเราก็ปลอดภัยทุกคนนะในการเดินทางไม่มีใครประสบอุบัติเหตุเลย นะครับโอเคเดินทางกันต่อครับก็เดี๋ยวจะไปแวะกินข้าวแล้วก็จบทริป เรียบร้อยเลยนะครับโอเค ไป รถแดงเลยครับผม อ๋อมากลุ่มนี้ โมโตแคมป์จอดรอตรงนี้กันนะครับ เล่นน้ำเหรอ เอา <laughs> สายดิฟไปนะ ไป
ลงไปเลยพี่
แล้วเจอกัน
เดี๋ยวพี่
โอ้
โอ้
ไปไหนพักผ่อนก่อน
ตาผมหยีหมดเลย
เออ
โจทย์ พี่ตอนนี้ไปที่ไหนต่อ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งทีเอสไปก็ได้
ทำไม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามเอ็นเรื่อยๆชื่อร้านอะไรนะ
เอ่อ พิมพ์ว่า มหาลัยหมู่บ้านจอมบึงอ่ะ
หมู่บ้านจอมบึงเหรอ
ใช่
ไม่จะได้ไม่ต้องรอผมไง
เฮ้ยขับไปกันแหละไม่เป็นไรผมขับขับไปคุณแหละเดี๋ยวใครให้เร็วเร็วไปก่อนเลยไม่ซีเรียสไปดีกว่า
โอ้ยไม่มีเน็ตอ่ะ
เออไปด้วยกันนั่นแหละไป บ๊ายบายผมเที่ยวต่อนะครับไป ครับ ไปหาข้าวกินไปไปครับ เดิน เดี๋ยว คุบวิ่งเร็วไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่อยู่อยู่อยู่เพื่อน
ผมสายสาย
ใส่ชิวใส่ชิวใส่ชิวไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ให้ให้พวกพี่นำเลยไม่ได้ความเร็ว
เฮ้ยไม่เป็นไรมัน เดี๋ยวรอพีพีไง อ่าได้ได้ตามแล้วนะ เออ มันมาร์คออกนี้ได้นะ
ได้เหรอ?